สวัสดีครับ ก็อยู่กับพวกเรานักศึกษาวิชาเอกพละศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทักษะการทุ่มลูกฟุตบอลนะครับ การทุ่มลูกฟุตบอลจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ
แบบที่หนึ่งครับ การทุ่มแบบเท้าคู่
แบบที่สองครับการทุ่มแบบเท้านำเท้าตามครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิธีการทุ่มลูกฟุตบอลกันเลยครับ
การทุ่มบอลแบบเท้าขนานกัน จะสังเกตได้เห็นจากการยืนเท้าตามความเหมาะสม ลำตัวตรงเอนไปด้านหลัง มือทั้งสองจับลูกฟุตบอลให้น้ำหนักเท่ากัน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะค่อนไปด้านหลัง ศีรษะตรงตามองไปที่เป้าหมาย แล้วค่อยปล่อยบอลจากหลังศีรษะให้น้ำหนักของมือทั้งสองข้างเท่ากัน ต่อมาก็คือการทุ่มแบบเท้านำเท้าตาม 1. ให้ยืนเท้าข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า ส่วนอีกเท้าอยู่ด้านหลัง ให้ห่างกันพอประมาณ ส่วนการทุ่มบอลที่ผิดกติกาจะเห็นได้ว่า 1. บอลไม่ผ่านศีรษะหรือท้ายทอย 2. ขณะทุ่มลูกฟุตบอลเท้าข้างใดข้างหนึ่งยกขึ้นจากพื้น หรือกระโดดจะถือว่าผิดกติกาเป็นการฟาวล์ทันที
ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนทักษะการทุ่มลูกฟุตบอลอย่างถูกวิธี ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราวิชาเอกพละศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ